FC เรื่อง พ่อรักลูกไม่เท่ากัน วันนี้เสนอเป็นตอนจบ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ วันนี้เป็นเช้าที่สดใสจังเลย ไปซื้อขนมให้เด็กๆลองท้องก่อน จะได้ไม่ต้องปวดท้อง อีก อากาศดีดี ถึงแล้วไปดีกว่า พี่ครับเอา ช็อกโกแลต หนึ่งแท่งแล้วก็ โคลาหนึ่งขวดครับ เออทั้งหมดเป็น สิบบาทครับ นี่ครับสิบบาท ไปดีกว่า ไปหาลูกๆหน่อยดีกว่า อ้าวทองคำจ้าคุณพ่อคุณพ่อจะมีอะไรให้กินนะ ปิ้ง อร่อยไหมครับ อร่อยครับ ทองคำอยู่ไหนนะ อุ๊ยทองคำไม่ใช่น้ำเพชรอยู่นั่นไง น้ำเพชร หิวไหม หิวสิคะพ่อ อ่า ไม่อยากกินของอยากกินช็อกโกแลตเหมือนพี่อองมา กินนี่ไปก่อนตาลูก ช็อกโกแลตเนี่ยมันแพงรู้ไหม เดี๋ยวฟันก็ผุอีก ไม่อยากฟันผุเหรอ อืมแต่หนูกินอ่ะ พูดไม่รู้เรื่องเหรอฮะ เออเดี๋ยวฟันก็ผุ เฮ้ย นั่งเล่นโทรศัพท์ดีกว่า โทรศัพท์ เธอเธอเธอฉันฉันขอกินช็อกโกแลตเธอด้วยเซ ไม่นี่พ่อซื้อให้เราไม่ใช่ซื้อให้เธอ แต่นี่มันของหนูนะ ของเราของหนูของเราของหนูของเราของหนูของเรา ของเราของหนูของเราของหนู มันทะเลาะกันแล้ว ทองคำไปไปอยู่ตรงอื่น พ่อจะ ไป มาน นี่ รอพ่อตรงนี้นะทองคำพ่อจะสั่งสอนมันก่อน อยู่ตรงนี้ เอามือมา จบไปแล้วนะครับกับละครสั้นเรื่องพ่อรักลูกไม่เท่ากัน พรุ่งนี้จะมีเรื่องใหม่ออกมานะครับ